สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องมะนาวพลายทองคำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวพลายทองคำค่ะ ลงน้ำแล้วจ้า เต็มถ้วนเลยมะนาวน้ำ น้ำขึ้น น้ำขึ้นหรือว่ายังไงนี่ อาบน้ำกัน โอ้ น้ำขึ้นมากเลย ฝนพายุเข้า2 วัน 3 วัน น้ำแม่น้ำมูลขึ้นเลย มะนาวนอนลงละ ได้เล่นน้ำ ต้องคุม ปล่อยไม่ได้นะมะนาว เดี๋ยวจะข้ามแม่น้ำมูล <laughs> พอแล้ว ลึกแล้ว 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 สนุกไหมมะนาว เนี่ยจะมากินอาหารบ่ มุด มุด นู่น มุด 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 คลิปเพียงเท่านี้นะคะ โอ้ย เล่นน้ำแรงจัง ทองคำกลัวบ่ เห็นมะนาวดุขึ้น ฮะ กลัวนี่ เออ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ